อ้าวสูคือมาหลายแท้
ฮ้วย
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
ได้ยินว่า ได้ยินว่าวังปู่นี่ อั่น สิให้โชคให้หมานลูกหลานว่าซั้น ก่อนออกพรรษาพอได้กินทำบุญทำทานว่าซั้นเดะ อ่า อือ แม่นอยู่บ่เจ้าค่ะปู่ ฮะ
ผู้ใดว่า
ว้าย ผู้ข้านี่แหล้วจั่งค่อยได้ถาม
โอ้ อีน้อยเอ้ย
คนซาคนลือเนาะ
โดนแต่เนาะมึงเนาะ
เจ้าค่ะ
โดนแล้วมึงจังมาหาพ่อเนาะน้อย
แม่นเจ้าค่ะ อือ
มึงบ่คิดฮอดพ่อจักเที่ยเนาะ
ฮ้วย ก็คิดฮอดล่ะเนาะ
เออคำหมากก็บ่เอามา
โอ๊ย ก็ขอโทษขออภัยให้โชคให้หมานซะก่อน
อืม
มันบ่อึดดอกคำหมากนั่นน่ะปู่
อืม
ปู่เคี้ยวหมากอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยพ่อก็เที่ยวคือเก่าหั่นล่ะ
บ่
แต่ลงไปเมืองพ่อก็เที่ยวเด้
เออ ให้โชคให้หมานซะก่อน ขอโชคขอหมานนำแหน่ปู่เอ้ย
หือ
พอได้กินได้ทานใส่ออกพรรษานี่แหม สิเอามาฝากดอกคำหมากปอกยานั่นน่ะ
โอ้ยมันก็เต่าโกโลดแหละ
โอ๊ย เต่าโก
เต่าโก
อุ้ยปูขอดังๆนะเจ้าค่ะ
โอ๊ยมันแปลว่าจั่งใดน้อบัดนี้คือปึกแท้น้อ
อืม
อื้อ มันปึกแท้เดะปู่
ว่าจังไหนก่อค่ะปู
มันเต่าโกไหมล่ะ
เต่าโก
เต่าโก
เอ้าเต่าโกมันมาแต่เมืองบุญได
เออ
เออ
เต่าโกมาแต่เมืองบน
แต่ว่าผู้ข้า
เต่าโกหลายงวดแล้วเด้
อืม
เต่าโกที่ผ่านมาได้สองงวดสามงวดพู้นล่ะ
เจ้าค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่านั่นเต่าโกนี่มันก็แปลบ่ออกคือเก่าล่ะ คันปู่บ่เขียนเป็น เป็นโตให้เบิ่งนั่นแหมปู่
เต่า
ว่าจั่งใดคะ มันปึกคือหยังโลกมนุษย์นี่น่ะ มีแต่แบกแป้นปีกมานำเดะ
โอ้ บ่ปึกดอกจั่งซี้
จั่งใด
อืมอืมปูเขียนให้แล้วเพิ่งเลยอืม
เป็นหยังบาดนี้พี่น้องเต่าโกเบิ่งมือเด้อพี่น้องเด้อ
สังเกตมือเด้อ
พี่ พี่ปู่พี่ พี่ พี่ พี่
ลูกหลานก็
นิมนต์ให้เขียนใส่อันพี่
จักแม่นปึกแม่นหนาคักซะปู่เอ
ให้แหน่ผู้ข้า
เขียน้ใส่
ย
นิมนต์แหน่เจ้าค่ะ
กระดาษให้ลูกให้หลานแน่
นิมนต์แหน่เจ้าค่ะ
เขียนจังซั่นลูกหลานสิบ่ฮู้
ใส่กระดานให้ผู้ข้าแหน่เจ้าค่ะ
มันปึกมันหนาคักหลายโอ้ย
ตัวใหญ่ๆรถ
อื้อ
โลบาท
พู้นน่ะ พู้นน่ะ ปู่ป๊าดคือเฮ็ดงามแท้
สี่
พู้นน่ะ
แปด
จับกระดาษ
ห้า
โอ
สาม้
สาธุ
ปูหยังเนาะ
อัน อันนี้เป็นปู่ใดให้น้อเจ้าค่ะน้อนี่
หือ
ปู่ใดให้เจ้าค่ะ ปู่ใดเอาให้นี่เจ้าค่ะนี่โชคหมานนี่
ห่วย
รหัสทรัพย์นี่
พ่อศรีสุโธบักคักๆนี่แหละ
บ่
บักสีคักๆนี่
โอ้ยสาธุเจ้าค่ะสาธุสาธุคันคันโซ่คันมานเด้อคันอีปูไหมานี่คันเถือกวันที่สิบหกตุลาคมนี่สิเอาข้าวหมากกอกยามาตอนเด้อปูเด้ออืมแล้วก็พี่หลายๆพี่ละผู้เพิ่นมาหลายๆที่ปูบ่ทันได้เคยเห็นเพิ่นจักเที่ยนี่ล่ะเพิ่นก็สิมาได้อนุญาตให้เพิ่นมาบ่
โอ้ยแล้วแต่เด้อ
บ่โอ้
ปูเขียนให้สามโต
แล้วแต่ที่แล้วแต่สิมาเยี่ยมมายามนั่นบ่ปู
เออ
อืมโอ้ยสาธุเด้อให้ถูกนี่เด้อปูเด้อเบิ่งคักแล้วบ่พวนพวนจับมัดใส่กันคักแล้วบ่
โอ้ยคันบ่เชื่อบ่ก็จะเล่น
อืม
จบ
บ่เชื่อจังไดเนาะมาหอมาหามาขอหอดว่างปานนี้เนาะ
ว่างไว้ไหมบาง
มาขอปานนี้เนาะบ่เชื่อสิเฮ็ดจังได
มันเป็นแนวทางเด้อ
เจ้าค่ะ
ของยานี่หลามันงู
อืม
บอกสองสองเจ็ดมันก็ซื้อสองเจ็ดมันบ่ว่าเจ็ดเจ็ดจักนี่
โอ้ก็แม่นแล้วเนาะไปว่าสองเจ็ดเนาะผู้ใดสิไปว่าเจ็ดเจ็ดจักเที่ยเนาะคันว่าเจ็ดสองตัวเด้อหน่อยว่าซั่นห้วยมันก็สั่นจับว่างพุ่นแล้ว
อยู่คักบ่ปู
ห่วย
ใช้ปูเต่าโก้น่ะ
เอาก็เต่าโกกัน
เต่าโก
นั่นบอกปูเต่าโก้
ห้าสามหกสี่แปดนะคะ
โก้ห้าสาม
ปูหยังเนาะค่ะ
นะปู
ปูหยัง
หาที่อยู่อีดีอ่ะ
ปูยับไว้แน่นๆลูกปูตกเป๊ะๆให้ลูกให้หลาน
นั่น
อยู่สั่งมั่งบัน
อืม
นี่
อยู่ข้าง
เต่าโกหกสี่แปดหาสามนะครับ
อืมปาดมันคือขัดแต่ว่าปู
ตัวใดแม่บางปูตบไว้ตัวใดจ้า
หกสี่แปดกับห้าสามเพิ่นว่าเต่าโก
แม่นบ่ล่ะปู
ห่วยบ่แม่นพ่อบ่ให้
นี่
ปูเหยียบไปแล้ว
สั่งมั่งเลยบัน
อืม
เป๊ะเป๊ะนะปู
ปาดคัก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 
ถ้าบ่
ปูมั่นใจคักพี่น้อง
พอสร้างสนุกสร้างวัดสร้างบ้ามาก็เฮ็ด
อืมอืมหกสี่แปดกับห้าสาม
หกสี่แปดกับห้าสาม
เต็มเต็มๆเนาะครับเมื่อกี้เนาะ
เต็มเต็ม
เต็มตีน
แน่นอนแต่ว่า
เต็มทรีนเลยเต็มทรีนเลย
มายามอยู่ตัวนี่แน่นอนปานนี้
เป๊ะเป๊ะยักบาทนะปูคือคักแท้
ปวด
ปิววุ่นออกคักคักบานปิวว่นบ่เดียว
วันนี้แตกแล้ว
คัก
ยอดเลย
คัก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 
เป๊ะเป๊ะเลยนะคะ เอฟ ซี เต่าโก
สี่แปดกับห้าสามเนาะค่ะ
โตเก้า
หกสี่แปดกับห้าสามนะครับ
หกสี่แปดกับห้าสามปูเหยียบไว้อยู่สั่งมั่ง
แน่นจริง
ไปก็บ่เป็นบานนี่เต็มตีนเลยพี่น้อง ปูจังได้ปูก็ย้ำว่างวดนี้เต่าโก
ได้มายามเพิ่นอีกบาดนี้ละ
เนาะ
ปูยังก่อนแม่บาง
ปู่ศรีพะนะ
ปู
ท่านปู่ศรีสุโธซั่น
สี
พอสีสุโธก็มีองค์เดียวนี่ล่ะ
บ่
หืม
นี่ล่ะบักสีล่ะนี่
ใส่ปูเฮ็ดไหมกับดูปู
นี่ล่ะบักสีล่ะนี่
โอ้
นี่บ่ปู
เออ
สีนะคะ เอฟ ซี
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุปูหันมาแน่ค่ะอยากเห็นหน้าปูค่ะเห็นแต่ข้างหลังค่ะปู
หันไปละรอบ่ปู่หันไปละ
อ่าเห็นแล้วบ่พี่น้อง เห็นปูไป
ปูย้ำอีกนะครับ ตัวใดก่อนครับปู
อ่ะสำหรับตัวเลข
เต่าโกก็ยังว่าเต่าโก
เต่าโกเต่าโก
อ่าเสียปูเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่บางเต่าโก้ตัวใดครับ
หกสี่แปดห้าสาม
หกสี่แปดกับห้าสาม
จ้า
เต่าโกวสัตว์ปูวา
เต่าโกนะคะปูสีหกสี่แปดแล้วก็ห้าสามนะคะ เอฟ ซี โตเก้า
สาธุปูสาธุ
สาธุค่ะเฮงๆรวยๆพี่น้องเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
เต่าโกนะครับพี่น้องหกสี่แปดกับห้าสามนะครับ
ทั้งสามตัวสองตัวเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
อานิมนต์
ครับ
นิมนต์พักผ่อน
เอาปูเพิ่นก็ไปแล้วบันนิมนต์ตามอัตยาศัยได้ปูพักผ่อนบัน
ไปไว้มาไว้เนาะ
ครับ
คนไปยืนดู
พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับ
แนวทาง
ทางปู่ศรีสุโธแม่นบ่
สีสุดโธนะครับ
ซื่อๆอ๋อครับพิจารณาเบิ่งนะครับ
ปู่ศรีสุโธ
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
กับทาง